KCTV คือความสุขของทุกครอบครัว
รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาค่ะเทปนี้เรายังอยู่กันนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมีในเรื่องของเทปบันทึกภาพนะคะกับคุณท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยภาพบรรยากาศของการกีฬาต่างๆนะคะว่าผลเนี่ยแพ้ชนะอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาเยี่ยมเยียนนะคะน้องๆที่จังหวัดอุบลราชธานีแต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ซึ่ง เราก็ต้องถือว่าจังหวัดนครราชสีมานี่เป็นจังหวัดแห่งกีฬาก็ได้ว่าได้ครับเพราะเรามีสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติซึ่งเป็นสนามกีฬาใหญ่เพราะฉะนั้นถ้ามีการจัดแข่งขันระดับโลกระดับชาตินี่บ่อยๆก็ขอพี่น้องประชาชนได้ให้ความสนใจได้ไปชมด้วย
ค่ะ เขาบอกว่าก่อนแข่งขันจริงเขาต้องแบบมีการวอร์มร่างกายคือการนอนพักผ่อนสมองก่อน
เขาไม่มาฟิตหรอกฮะ
อ๋อ
เพราะว่าเรามาแข่ง
อ๋อ
เพราะเราซ้อมมาเป็นอย่างดีแล้ว
ค่ะ อ๋อ
แล้วเวลามาแข่งแล้วก็แค่มาปรับทีมเท่านั้นเอง
อืม
จริงๆแล้วน้องๆนี่กำลังใจเขามีเพียบอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่คงไม่ต้องรอกำลังใจจากใครเพียงแต่ว่าเขาสร้างของเขาเองอยู่แล้วเขามีของเขาเข้ามา
เอาละค่ะท่านผู้ชมนะคะกลับมาเจอกันเช่นเคยนะคะจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้ให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศกันกับการแข่งขันกีฬานะคะเช่นเคยวันนี้เราอยู่กับท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมานายแพทย์สำเริงแหยงกระโทกค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับสายครับและท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยครับ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอเรียนถามเลยความรู้สึกนะคะกับการไปเยี่ยมชมน้องๆแล้วก็ไปร่วมให้กำลังใจกับน้องๆบรรยากาศที่จังหวัดอุบลเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็อาทิตย์ที่แล้ว 2-3 วันไปอยู่ที่อุบลราชธานีก็ถือว่าในฐานะนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาและกรรมการอีกหลายท่าน
ค่ะ
ลูกๆหลานๆเราครับกำลังไปอยู่ที่อุบลกันเพื่อไปเตรียมการคัดเลือกที่เข้าแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะฮะไปเยี่ยมเกือบ 200-300 ชีวิตครับได้ไปเห็นตั้ง้แต่การที่เขาอยู่ในค่ายทหาร
โอ ค่ะ
<laughs> เขากินข้าวกันยังไงเขานอนกันยังไงลูกๆทุกคนมีความรู้สึกห่วงบ้านไหมนะครับแล้วก็บางแห่งก็มาอยู่ที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน
โอ
นะครับ
้
แล้วก็ไปดูการแข่งขันจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งชีวิตความเป็นอยู่ตอนที่เขาอยู่กันที่ ที่พักทุกคนก็มีจิตใจเข้มแข็งมีจิตใจอดทนคิดถึงบ้านแต่ว่าด้วยความรักความสามัคคีด้วยความห่วงใยทุกคนต่อสู้เขาทำกับข้าวกันเองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับทำกับข้าวกินกันเอง
อ๋อ ค่ะ
ไปจ่ายกับข้าวเองแล้วก็อยู่กันด้วยความสนุกสนานสิ่งที่เราได้นอกเหนือจากกีฬานะก็คือการมีวินัยกับชีวิตการได้เพื่อนการได้ฝึกชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆเหล่านี้นี่คือสิ่งที่นักกีฬาเขาได้ก็ขอให้กำลังใจชาวโคราชให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วในช่วงของการเป็นนักกีฬาแข่งไปดูการแข่งจริงๆฟุตซอลนะครับ
เป็นไงบ้างคะ
เราชนะตอนที่ผมออกมานี่ชนะไป 7-1 แล้วครับ
โอ
เพราะฉะนั้นฟุตซอลเรานี่ก็คงได้ชิงชนะเลิศเพื่อจะเป็นตัวแทนไป
้
แล้วฟุตบอลอีกหลายคณะแล้ววอลเลย์บอลสุดท้ายนี่ไปเยี่ยมวอลเลย์บอลนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมาจากโรงเรียนสุระโรงเรียนปักธงชัยนะครับ
อ๋อ
กำลังใจเข้มแข็งอย่างดีนะฮะทุกคนพร้อมจะต่อสู้นำชัยชนะกลับมาบ้านเพราะฉะนั้นกีฬาเยาวชนแห่งชาติของเราเนี่ยครับก็คงคิดว่าตัวแทนลูกหลานเราที่จะไปแข่ง ชิงชนะเลิศกันจริงๆนี่ก็คงได้นำเหรียญทองเหรียญเงินกลับมาสู่จังหวัดนครราชสีมาของเราทุกคนมีหัวใจลูกหลานย่าโมนะครับเพียงแต่ว่าขอให้ทางสมาคมกีฬาพี่น้องที่เกี่ยวข้องหน่วยราชการหน่วยงานท้องถิ่นพ่อค้าประชาชนให้กำลังใจเขาด้วยนะครับนะที่จะให้เขาเป็นตัวแทนเพราะว่ากีฬาของเรายังอยู่ลำดับที่4
ค่ะ
5 6 7 อยู่นะจริงๆแล้วควรจะอยู่สัก3สัก2อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คงจะช่วยกันสร้างสรรค์ต่อไปทั้งกรรมการชุดนี้และกรรมการชุดใหม่ครับนี่คือความภาคภูมิใจที่ผมได้ไปเห็นในพื้นที่จริงๆได้ไปนั่งคุยกับเขาจริงๆได้ไปดู
ค่ะ
การซ้อมจริงๆการลงแข่งขันจริงๆนะฮะก็ความเป็นโคราชรักโคราชรักท้องถิ่นมีมากขึ้นเยอะเลยทีเดียวความเป็นลูกหลานย่าโมมีมากขึ้นเลยทีเดียวครับตายครับ
ค่ะนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญด้วยกันเพราะจริงๆแล้วตอนนี้คาบเกี่ยวกันด้วยในเรื่องของกีฬาเมื่อกี้เราพูดคุยกันว่ามีวอลเลย์บอลแล้วก็ที่สำคัญคือมีฟุตซอลด้วยอยากจะสอบถามที่โคราชตอนนี้ฟุตซอลโอ้โหจัดงานกันอย่างยิ่งใหญ่เลยฟุตซอลโลกนั่นเองเป็นไงบ้างคะ
ครับ ครับพอดีเลยครับพี่น้องประชาชนครับในฐานะสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเราก็ต้องถือว่าจังหวัดนครราชสีมานี่เป็นจังหวัดแห่งกีฬาก็ได้ว่าได้ครับเพราะเรามีสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติซึ่งเป็นสนามกีฬาใหญ่เพราะฉะนั้นถ้ามีการจัดแข่งขันระดับโลกระดับชาตินี่บ่อยๆก็ขอพี่น้องประชาชนได้ให้ความสนใจได้ไปชมด้วยในฐานะสมาคมการสมาคมเราก็ให้ความสนใจตลอดเพราะฉะนั้นฟุตซอลระดับโลก
ค่ะ
1-18 พฤศจิกายนนี้กำลังจะเริ่มนะครับ
ค่ะ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนโคราชนะครับไปเข้าชม ไปให้เกียรติหรือเรื่องน้อยไปดูการแข่งขันระดับโลกซึ่งนานๆครั้งจะมีมานะครับต้องกราบขอบพระคุณคณะเตรียมงานคณะทำงานคณะกรรมการทุกคณะเลยนะครับในฐานะเป็นนายกสมาคมนี้ที่ทำให้โคราชได้มีโอกาสจัดการแข่งขันกีฬาระดับโลกครั้งนี้นับเป็นเกียรติเป็นประวัติศาสตร์ของคนโคราชเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนโคราชเราอย่าเสียโอกาสอันนี้ที่จะเข้าไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจและไปดูบรรยากาศนั่นคือกีฬาฟุตซอลระดับโลก 1-18 พฤศจิกายนนี้ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติขอเชิญดูตารางการแข่งขันดูวันเวลาแข่งขันแล้วก็ไปชมกัน ให้มากที่สุดด้วยนะครับ
โอ้นะคะแล้วในฐานะที่เราเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะคะของจังหวัดนครราชสีมาจัดกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้เดี๋ยวให้ท่านช่วยแนะนำนิดนึงแล้วกันนะคะว่าเจ้าภาพที่ดีต้องเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ครับน้องทรายครับในฐานะที่ผมเป็นนายกสมาคมกีฬาและเคยเป็นเจ้าภาพของการแข่งขันกีฬานักเรียนโรงเรียนอบจ.หรือกีฬาของอบจ.เองนะครับสิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนชาวโคราชทั้งมวล ก็คือความรู้สึกเป็นเจ้าของงานด้วยหรือความรู้สึกเป็นเจ้าภาพจริงๆด้วยเพราะนั้นในกีฬาฟุตซอลระดับโลกที่เข้ามาอยู่ที่โคราชเรานี่ผมว่าคนโคราชทั้งมวลต้องมีความรู้สึกเป็นเจ้าภาพร่วมกันอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับพอเรารู้สึกเป็นความเจ้าภาพร่วมกันนี่การประพฤติการปฏิบัติหรือการแสดงสีหน้าออกต่างๆนี้ก็จะเกิดประโยชน์
ค่ะ อืม
เช่นการไปร่วมชม
ค่ะ
สมมติเราแข่งสนามกีฬาเราไม่มีคนโคราชไปเลยเนี่ยนะคนที่มาแข่งหรือแขกเขาจะรู้สึกอย่างไรนั่นประการหนึ่งนะครับ และการชมอย่างมีวินัยสปิริตความสามัคคีการยกพวกตีกันการปาสิ่งของไม่ควรเกิดขึ้นเด็ดขาดนะ
ค่ะ
ทำอย่างไรให้เขาประทับใจเมืองคุณย่าเมืองย่าโมของเราเชียร์ด้วยน้ำใจนักกีฬาสปิริตความมีวินัยความเป็นระเบียบเรียบร้อยและที่สำคัญเมื่อจบการแข่งขัน
ค่ะ
นักกีฬาเขาเดินออกมาข้างนอกนะควรจะยิ้มแย้มแจ่มใสในอัธยาศัยที่ดีลูกโคราชหลานย่าโมต้อนรับทุกคนที่เข้ามาอยู่ในโคราชเรานะครับให้กำลังใจเขายิ้มแย้มแจ่มใสทักทายพูดคุย และนักกีฬาเหล่านี้รวมทั้งญาติพี่น้องเขา เขาจะไปซื้อขับซื้อของไปเดินเที่ยวแน่ๆก็ขอให้เจ้าของร้านทุกแห่งนะครับสามล้อคนขับแท็กซี่หรือผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งมวลนี่ให้การต้อนรับที่อัธยาศัยไมตรีที่ดีอย่ามีการวิ่งราวหรืออย่ามีการลักเล็กขโมยน้อยหรืออย่าสิ่งที่ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
อย่าให้เกิดขึ้นหรือการโกงราคาของสินค้าอย่างนี้ก็ไม่ควรให้เกิดขึ้น
ค่ะ
เราต้องเข้าใจว่ากีฬาที่จัดที่โคราชครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการเพิ่มเศรษฐกิจเพิ่มชื่อเสียงให้คนโคราชเพิ่มการท่องเที่ยวและทำให้คนโคราชได้ภาคภูมิใจและมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดได้อย่างนี้ครับเราก็จะเป็นเจ้าภาพที่ดีและเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับโคราชลูกโคราชหลานย่าโมให้รักท้องถิ่นรักโคราชรักบ้านเกิดเมืองนอนของเราก็จะแพร่กระจายไปสู่ในระดับประเทศและระดับนานาชาติต่อไปครับ
นะคะต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะสำหรับข้อมูลดีๆนะคะในส่วนของฟุตซอลโลกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะคนโคราชนะคะเราเป็นเจ้าภาพก็อย่าลืมเราเมืองไทยด้วยสยามเมืองยิ้มอันนี้ดีที่สุดแล้วก็ต้อนรับนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆที่จะเข้ามาแข่งขันกันสำหรับฟุตซอลโลกที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองพร้อมด้วยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะภาพลง
และ ท่านผู้ชมไปด้วยครับ
ผลการแข่งขันผู้ชนะ แดงธานีนรินทร์รำจากจังหวัดนครราชสีมา
เอ้าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปบุกตะลุยข้างบนกันค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราไปเยี่ยมชมกันรอบๆ ตามแต่ละประเภทกีฬาใช่ไหมคะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเรามากันสำหรับการแข่งขันแบบวอลเลย์บอลเป็นหญิงๆเป็นสาวๆสวยๆข้างบนกันเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องๆเขาทำอะไรกันบ้างมาเลยค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชม น้องๆสวัสดีค่ะ โอ้โห สบายนั่งทำอะไรกันบ้าง
ดูทีวีค่ะ
คุณผู้ชมกินไอติมชิลพักผ่อน relax relax ฮะ อาหารว่างเหรอคะ
ค่ะ
ไม่มี จิ้งหรีดคุณผู้ชมกินจิ้งหรีดกัน นี่คือชนะเพราะว่าจิ้งหรีดใช่ไหม
ค่ะ
จิ้งหรีดกันนะคะความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างที่นี่สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
แล้วใครเป็นตัว top ของทีมเลย มีไหม
นี่แหละค่ะโอเค
แล้วตัว top เอานี่เลยน้ำหนัก
ค่ะน้ำหนัก
คนละเรื่องเลย
หนักด้วยฝีมือด้วย
อันนี้การแข่งขันของเราเดี๋ยวจะเริ่มต้นตอนไหนกันคะประมาณ
บ่าย 3 โมงค่ะวันนี้
วันนี้ บ่าย 3 โมงฟิตซ้อมกันขนาดไหนแล้ว
ค่ะ ก็
เปียะ
พอสมควรแล้วค่ะ
คุณผู้ชมเปียมากดูนั่งเล่นบีบีจ้าจะไปอัพเฟซ
บอกพี่เขาสิดูกางเกงหนูอะ
เน่
ฟิตมากเลยค่ะตอนนี้
ฟิตเอาฟิตมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะคะคุณผู้ชม น้องๆฟิตไหมคะ
ฟิตค่ะ
ดูจากอะไรคะ
กางเกง
กะโอฟิตคือฟิตมากแล้วดูจากความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างจะไม่ได้ทานข้าวกันนะคะโคราชคือผอมมากเลยอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะคะไปทักทายเพื่อนๆแอบมีอยู่ในห้องด้วยใช่ไหม
ค่ะ มีค่ะพักผ่อน
ไป มาแล้วโอ้
ทำอะไร
ทำลายช่างภาพ
เล่นไปนอนกับเขา
เล่น มีผ้าห่ม นอนแล้วนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นการพักผ่อน relax ก่อนนะคะเขาบอกว่าก่อนแข่งขันจริงเขาต้องแบบมีการ warm ร่างกายคือการนอนพักผ่อนสมองก่อนนะคะ เอาแนะนำน้องๆนิดนึงว่ามีใครบ้าง
ชื่ออะไรวะคะ
ชื่ออะไรบ้าง
พลอย
พลอยค่ะ
พลอย
เปิ้ลค่ะ
ชื่อเปิ้ลค่ะ
เปิ้ล
หวานค่ะ
หวาน แอม ยุ้ย
ไปเราไปนอน
คุณผู้ชมคือจะบอกว่า อะไรจะพร้อมขนาดนี้นะคะปกติแล้วคือเขาแบบ warm ร่างกายกันอันนี้คือของโคราชของเราเป็นเทคนิคนะคะห้ามบอกใครคือนอนอย่างนี้เดี๋ยวขอนอนด้วยนะ คุณผู้ชมเขาก็นอนกันนะคะเอาน้องๆมานอนลูก โอ้ยสบายคุณผู้ชม
นอนให้เต็ม
ไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมเราก็ไม่ได้ให้น้องๆอยู่แบบลำบากลำบนเรามีโอ่งมีแอร์คุณผู้ชมดูมีแอร์เย็นเจี๊ยบนอนนะคะ สบายมากคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ได้มีแค่ห้องนี้นะคุณผู้ชมจริงๆแล้วมีอีกหนึ่งห้องด้วยกันเป็นฮาเลมเลยเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งห้องด้วยกันพาไปดูอันนี้เป็นห้องฮาเลม
ห้องจะ ค่ะ
ห้องฮาเลมไปดู มา โอ้โห
มีทางนี้ก็มีค่ะ
คุณผู้ชมอันนู้นนะเขานอนพักผ่อน อันนี้เขาแบบ make up คือโคราชเราอย่าให้น้อยหน้า คือแข็งแรงแล้วก็ต้องสวย make up ผิวพรรณต้องดีเนี่ยมาดู ทาแข้งทาขาคุณผู้ชมดูง่ามขาน้องนะคะคุณผู้ชมดูล่ำขาน้อง ขาน้องแข็งแรงมากนะคะ คือนี่ดีนะเป็นวอลเลย์บอลถ้าเป็นฟุตบอลนี่มันเตะอัดเลยนะคุณผู้ชมดู นะคะ ก็นั่งพักผ่อน relax กันไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนมีชนชั้นสูง ชนชั้นต่ำนอนข้างล่างนะคะคุณผู้ชมพักผ่อน relax กันไปนะคะ แล้วก็ห้องน้ำคุณผู้ชมไปดูห้องน้ำน้องๆ ใหญ่โตแน่นะคะ น้องๆหิวอะไรก็มาทานกันได้นะคะ ด้านใน <laughs> อันนี้ห้องน้ำก็บอกว่าจริงๆแล้วให้น้องๆพักผ่อนกันแบบสบายๆแบบ relax relax ด้วยนะคะ ห้องพักก็ต้องถือว่าไม่ต้องแบบดีเลิศ5ดาวโรงแรม5ดาว แต่ว่าเอาให้น้องๆอยู่กันแบบสบายๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ อันนี้ enjoy กันสนุกสนาน
พี่ทรายเดี๋ยวจะพาไปคุยกับอีกคนนึงค่ะอยู่ข้างนอก
ใครตัวท็อปเหรอ
เป็นอาจารย์ค่ะ
ใครเอาเป็นอาจารย์มา คือจะบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นน้องๆขนาดน้องๆยังตัวเล็ก ๆ กันทั้งนั้นเลยเดี๋ยวมาดูอาจารย์นะคะว่าจะทานน้อยขนาดไหนตัวเล็กขนาดไหน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณผู้ชมอาจารย์ไม่ค่อยได้ทานข้าวเลยค่ะ อาจารย์ตัวเล็กมากนะคะ อาจารย์เดี๋ยวถามก่อนปกติแล้วหนูเห็นส่วนใหญ่เนี่ยเขาช่วงก่อนจะเข้าการแข่งขันหรือวันนั้นเนี่ยเขาก็จะแบบฟิตซ้อมกันแบบโอ้โหเป็นบ้าเป็นหลังกันเลยทำไมโคราชเราแบบ enjoy relax กันขนาดนี้
อ๋อปกติเนี่ยช่วงวันซ้อมเนี่ยเขาจะมีการพักผ่อน relax
อ๋อ
เขาไม่มาฟิตหรอกฮะเพราะว่าเรามาแข่งเพราะเราซ้อมมาเป็นอย่างดีแล้ว
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
แล้วเวลามาแข่งแล้วก็แค่มาปรับทีมเท่านั้นเองค่ะ
นะคะวันนี้โคราชเจอกับอะไรคะ
วันนี้โคราชเจอกับสกลนครค่ะ
ถามหน่อยว่ามีความตื่นเต้นหรือว่าความกลัวมากน้อยขนาดไหน
อ๋อก็ คือก็ไม่มีตื่น